เย้ พวกเราได้พาสปอร์ตและผลวีซ่าเชงเก้นกลับมาแล้ว
มาดูกันว่าผลเป็นยังไง
เย
ไปกัน
้
สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับพวกเรา SEAYA Channel
วันนี้พวกเราจะมาแชร์ประสบการณ์การยื่นเอกสารขอวีซ่าที่ VFS Denmark นะคะเพื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังเตรียมตัวไปยื่นเอกสารกัน มีบางเรื่องที่พวกเราก็อาจจะเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆรู้นะคะ ส่วนวิธีกรอกใบสมัครโดยละเอียดนะคะซีทำไว้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะ สามารถกลับไปย้อนดูได้
ซึ่งคลิปในวันนี้นะครับจะมีวิธีการเดินทางที่จอดรถแล้วก็รวมถึงวิธีการไปรับเล่มที่ VFS นะครับ
ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราก่อนไปดูด้วยนะ
ครับผมถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
เย้
พวกเราขับรถจากที่บ้านไปตั้งแต่เช้าไปยังตึกเทรนดี้ซอยสุขุมวิท 13 มาที่นี่ช่วงเช้าๆที่จอดรถยังมีเยอะอยู่นะครับให้ขึ้นไปจอดที่ชั้น 5
จากชั้น 5 ที่เราจอดรถสามารถเดินเข้าตึกได้เลยนะคะ พอเดินเข้าไปที่ตึกแล้วเนี่ยจะต้องลงลิฟต์ไปชั้น G ก่อน เนื่องจากลิฟต์ของ VFS เนี่ยจะอยู่คนละโซนกัน อีกโซนหนึ่งจะต้องขึ้นไปที่ชั้น 8 นะคะ ซึ่ง VFS เนี่ยเริ่มเปิดบริการตอน 8 โมงเช้า ระหว่างรอเวลาสามารถหาอะไรรองท้องที่โถงด้านล่างก่อนได้นะคะ มีทั้งร้านกาแฟร้านขนมแล้วก็เซเว่นใกล้ๆค่ะ ถ้าจอดรถที่ตึกเทรนดี้นะคะ ก็สามารถสแตมป์บัตรจอดรถได้ตรงทางออกหลังจากที่เรายื่นเอกสารกับ VFS ได้แล้วนะคะ พอเดินออกไปทางที่จะไปขึ้นลิฟต์อะค่ะ ด้านขวามือจะมีโต๊ะเล็กๆอยู่นะคะ มีตัวให้เราสแตมป์บัตรเองเนาะ เราก็สามารถเอาบัตรจอดรถของเราอะไปสแตมป์ตรงนั้นได้เลยนะคะ มันจะจอดฟรี 1 ชั่วโมงนะคะ หลังจาก 1 ชั่วโมงนั้นนะถ้าเราจอดเกินจากนั้นก็จะต้องเสียเงินอีกชั่วโมงละ 30 บาทค่ะ ใครที่ไม่ได้เอารถมานะคะ สามารถนั่งรถไฟฟ้ามาลงที่สถานีนานา แล้วก็เดินไปเข้าซอยสุขุมวิท 13 นะคะ เดินเข้าไปเรื่อยๆ ด้านขวามือจะเห็นเซเว่นก่อนนะคะ ให้เดินเลยเซเว่นไปอีกแป๊บนึงจะเห็นตึกแดงๆ เขียนว่า Trendy นะคะ ก็สามารถเข้าไปได้เลย
ก่อนถึงเวลาสักเล็กน้อยนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่มาขานว่าเป็นคิวของประเทศอะไรกี่โมงแล้วเราก็จะต้องขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น 8 นะครับ
พอขึ้นไปชั้น 8 แล้วนะคะ ลิฟต์เปิดปึ้ง เราก็จะต้องเดินไปทางซ้าย แล้วก็เขาก็จะมีแบบใครมาก่อนก็จะต่อคิวไปเรื่อยๆค่ะ ต่อคิวเรียงไปไว้ก่อนเลย พอออฟฟิศเปิดนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ด้านบนออกมาเรียกอีกทีนึงว่าประเทศนอร์เวย์ สวีเดน เดนมาร์ก คิว 8 โมง คิว 8 โมงครึ่งให้มาต่อคิว
แล้วก็ตอนที่เข้าไปในห้องนะครับก็จะต้องผ่านเครื่องสแกนก่อนครับใครมีพวกนาฬิกาก็ต้องฝากไว้กับเจ้าหน้าที่ตรงเคาน์เตอร์ข้างหน้าเลยนะครับ
แล้วก็เขาจะไม่ให้เอาพวกกล้องถ่ายรูปเข้าไปด้วยเนาะ
ใช่ครับตรงนี้ก็คือต้องปิดเสียงหรือไม่ก็ปิดโทรศัพท์ไว้เลยนะครับ
ใช่ แล้วด้านในเนี่ยเขาก็จะไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอรวมถึงรับโทรศัพท์ด้วยนะคะ
ใช่พวกเราเลยไม่มีรูปภาพหรือว่ารูปวิดี่โอมาให้ทุกคนได้ดูเนาะ
ใช ใช่ มันก็ข้างในก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ คือเดินเข้าไปอ่ะ ก็จะเป็นเหมือนห้องเนาะ พอผ่านที่แบบเขาตรวจ security check แล้วค่ะ ก็จะมีเป็นแบบเคาน์เตอร์อยู่ด้านซ้าย แล้วก็ให้เรายื่นใบนัดก่อน เราต้องปริ้นใบนัดมาด้วย พอเขาดูใบนัดเรียบร้อยเขาก็จะบอกว่าโอเค ให้เข้าไปข้างในได้ คือเดี๋ยวเลี้ยวขวาไปต่อ โดยที่เขาจะบอกเป็นคิวเดนมาร์กคิวที่2 แล้วก็ไปนั่งรอด้านใน ด้านในมันก็จะแบ่งเป็นแบบห้องๆอ่ะ ห้องนี้ของนอร์เวย์ เดนมาร์ก สวีเดน อะไรเงี้ย แล้วก็จะมีเก้าอี้ เนอะ
เก้าอี้ยาวๆให้นั่งรอ
ใช่ให้นั่งใช่ใช่ซึ่งเวลาจองคิวมานะคะ ส่วนมากถ้าเราเป็นกลุ่มใหญ่แบบซีเป็นกลุ่ม6คนนะมันจะไม่สามารถจองคิวเป็นเวลาเดียวกันได้ของซีคือ8โมง2คน8โมงครึ่ง2คนอะไรแบบนี้เนาะแต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยตอนที่ต่อคิวเข้ามาค่ะ บอกเขาว่าเราเป็นกลุ่มเดียวกันเขาก็ให้เข้าไปพร้อมกันได้เลย
หลังจากรอสักพักเจ้าหน้าที่ที่โต๊ะก็จะเรียกเราเข้าไปนะครับแนะนำให้คนที่จัดทริปหลักนะครับเป็นคนที่เข้าไปก่อนนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็จะถามเยอะหน่อยนะครับ
อืม อืม ใช่ถามรายละเอียดเลยซึ่งวันนั้นยังไงให้พี่ยาเข้าไปก่อนนะคะแต่ว่าซีเป็นคนทำทริป
ใช่
<laughs> ก็พี่ยาก็ต้องเรียกเธอเธอมาช่วยตอบให้หน่อย
ก็คือคนแรกนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะถามเยอะหน่อยครับเพราะต้องบอกรายละเอียดตั้งแต่แรกนะครับให้ครบถ้วนนะครับแต่เจ้าหน้าที่เขาก็ใจดีนะเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเลย
อืมอืม อืม อืม ใจดีอืมอืม เพื่อความสะดวกและรวดเร็วก็แนะนำอย่างที่บอกเนาะเอาคนที่จัดทริปเข้าไปคนแรกเลยค่ะ
ใช่ครับสำหรับคนถัดๆไปนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็จะถาม
อืม
น้อยหน่อยก็จะถามข้อมูลส่วนตัวนะครับแล้วก็รายละเอียดของทริปเล็กๆน้อยๆว่าสมมุติว่า
อืมอืม ใช่ อืมอืม
เราไปกี่วันอะไรเงี้ยเราก็น่าจะพอตอบได้เนาะ
อืมอืม แล้วก็ระหว่างที่เขาถามเราไปเรื่อยๆเขาก็เช็คเอกสารไปด้วยนะคะตอนเช็คเอกสารเขาก็อาจจะถามข้อมูลส่วนตัวด้วยเนี่ยแหละเนาะแล้วก็เอกสารไหนไม่ครบอะเขาก็จะเหมือนแบบไฮไลท์ไว้แล้วก็อาจจะจดมาบอกเราว่าอันนี้ไม่ครบนู่นนี่นั่น
ใช่ เอกสารที่ไม่ได้ใช้นะเจ้าหน้าที่ก็จะดึงออกให้เราเก็บเอาไว้กลับบ้านได้ครับ
อืมอืม อืมอืมใช่ใช่ถ้าเอกสารไหนที่ขาดนะคะเขาก็จะโน้ตให้เราหรือว่าจะบอกถ้ามันไม่เยอะมากเขาก็จะบอกเรามาเลยเนี่ยแหละอย่างเช่นของซีคือหน้าวีซ่าไม่ครบอะไรเงี้ยเขาจะบอกว่าขาดวีซ่าของเล่มนี้นี่นี่นี่แล้วก็ถ้าเอกสารไม่ครบอะค่ะเพื่อนๆสามารถไปซีล็อกตรงนั้นได้เนาะคือเดินออกไปตรงเคาน์เตอร์แรกที่เราอยู่ด้านนอกตรงแถว security check แหละมันจะมีเป็นแบบที่ถ่ายรูปที่ซีล็อกเนาะแต่ว่าค่าซีล็อกอะมันก็จะแพงหน่อยนึงนะคะแล้วแพงเนาะ
ใช่ แพงแล้วก็เขาคิดเป็นประเทศด้วยนะ
อืม ใช่แต่ละประเทศราคาไม่เท่ากัน
ใช่
จากที่ถามมาเนาะแต่ถ้าเป็นของเดนมาร์กนะคะใบละ8บาท <laughs> ก็ซีหลอกกันไป200ได้วันนั้นเนาะสำหรับเอกสารที่เราจะต้องยื่นนะคะสามารถดูจาก checklist ของเดนมาร์กได้เลยเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะจริงๆเคยมีแปะเอาไว้ในคลิปก่อนหน้าแล้วด้วยจะไปดูในคลิปก่อนหน้าด้วยก็ได้นะคะจาก
ใช่ครับใช่
checklist อันนั้นนะคะสามารถไล่เตรียมเอกสารตามนั้นได้เลยนะคะแต่ว่าจะต้องมีอีกอันนึงที่มันไม่อยู่ใน checklist แล้วต้องเตรียมมานะคะก็คือซีล็อกพาสปอร์ตหน้าแรกค่ะพาสปอร์ตหน้าแรกก็คือที่มีรูปเราแล้วก็มีชื่อนามสกุลอันนั้นอะเปิดมาหน้าแรกเลยนะคะ อันนี้ไม่ได้เป็น requirement ของสถานทูตเดนมาร์กแต่ว่าเป็นของ VFS นะคะ เพราะว่า VFS เขาต้องใช้หน้าพาสปอร์ตเรามาใช้สำหรับตอนรับเล่มคืนนะคะ เราก็เลยจะต้องซีล็อกพาสปอร์ตหน้าแรกที่บอกนะคะ มา2ใบ ใบหนึ่งเขาจะเก็บไว้ที่เขา อีกใบหนึ่งเราจะได้กลับมาตอนที่มารับเล่มอะค่ะ ก็จะเอาอันเนี้ยเอาพาสปอร์ตที่เราได้กลับมาพร้อมกับใบเสร็จอะไปยื่นขอเล่มคืนนะคะ ตอนแรกพวกเราเข้าใจผิดเพราะว่าอ่านตาม checklist อย่างเดียวนะคะ ก็เลยไม่ได้ซีล็อกหน้าแรกของพาสปอร์ตมา ก็เลยทำให้แบบวุ่นวายนิดนึงต้องไปซีล็อกเพิ่มเนาะ ก็เลยจะแนะนำเพื่อนๆว่าซีล็อกมาเลยนะคะ
ใช่ครับ
หรือว่าแบบพวกวีซ่าใดๆที่เราคิดว่าเราจะยื่นอะซีล็อกมาเผื่อไว้ก่อนเลย เพราะว่าเราซีล็อกมามันถูกกว่าแน่นอน แล้วก็เรื่อง checklist ที่บอกตะกี้นะคะ ที่บอกว่าจะแปะไว้ให้เนาะ checklist อันนั้นนะพอเราปริ้นออกมา เราไม่ต้องติ๊กแล้วเราไม่ต้องทรายอะไรทั้งนั้นนะคะ ตอนแรกอะพวกเราเข้าใจผิดคิดว่าแบบเซ็นเพื่อบอกว่าโอเค เอกสารครบนะคะ เพราะบางที่มันเป็นอย่างนั้นเนาะแต่ว่าของที่เนี้ยเจ้าหน้าที่ก็บอกเองนะว่ามีหลาย ๆ คนเข้าใจผิด การเซ็นน่ะมันแปลว่าเอกสารไม่ครบแล้วเราแบบยอมรับว่าเอกสารไม่ครบ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเซ็นมานะคะ พวกเราเซ็นมาก่อนทุกคนเลยก็คือ เขาต้อง
ต้องปริ้นใหม่
<laughs> ใช่ใช่แต่เขาปริ้นเขาเป็นคนปริ้นมาให้เนาะ
ต้องทำใหม่ ใช่เขาเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วเพราะว่ามีคนที่ทำผิดบ่อย
ใช่เขาเตรียมให้ หรือจริงๆ ถ้าเราไม่ได้ปริ้นมาเขาก็มีใบให้แหละ แต่อันนี้บอกเผื่อว่าถ้าใครจะปริ้นมาอยู่แล้วไม่ต้องเซ็นนะคะ ในตัว checklist นะคะเขาก็จะบอกว่าถ้าเราจะยื่นวีซ่าที่เคยได้มาแล้ว อย่างเช่นวีซ่าเชงเก้นอย่างเงี้ย เพื่อให้การพิจารณามันง่ายมากขึ้น แบบว่าเราเคยเข้าเชงเก้นมาแล้วไม่ได้มีประวัติเสีย ก็จะได้อาจจะได้วีซ่าง่ายขึ้น หรือถ้าเราเคยได้เชงเก้นมาเป็นประจำแบบบ่อยๆ แล้ว เราอาจจะได้แบบ multiple แล้วอยู่ได้นานขึ้นอะไรเงี้ย ไอเชงเก้นตรงนี้ที่บอกค่ะ เราต้องซีล็อกหน้าวีซ่าที่เขาติดเป็นสติกเกอร์นะคะ แล้วก็รวมถึงสแตมป์ด้วยนะ สแตมป์เข้าออกอะค่ะ ตรงเนี้ยเขาจะดูด้วยว่าแบบเราเคยได้วีซ่า แล้วเราก็มีการเข้าออกตามกฎ
ตามเวลาที่กำหนดหรือเปล่า
ใช่ตาม ใช่ก็คือไม่เคยทำผิดกฎหรือเปล่านะคะ ตรงนี้คือถ้าเกิดว่าหน้าสแตมป์มันดันไปอยู่หน้าอื่นอะบางทีมันไม่ได้อยู่หน้าเดียวคู่กันอะก็ให้ซีล็อกให้หมดเลยทั้งสติกเกอร์วีซ่าแล้วก็สแตมป์ด้วย ใน checklist มันจะเขียนชัดแหละว่าเอาทั้งสติกเกอร์แล้วก็สแตมป์เนาะแต่ตอนนั้นเราอ่านอาจจะไม่ดีเลยไม่ได้ซีล็อกหน้าที่เป็นสแตมป์มาด้วย
ครับ
แล้วก็ถ้าใครจะยื่นวีซ่าอื่นๆ อย่างเช่นแบบวีซ่าอเมริกาอะไรเงี้ยก็สามารถยื่นได้เหมือนกัน เขาจะถามเราว่าเราแบบอยากจะยื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยและการที่เราจะยื่นวีซ่าเก่าอะค่ะ เขาจะเอาพาสปอร์ตเราไปด้วยเลยนะ เดนมาร์กโหดเหมือนกันเนาะ คือที่ผ่านมามีแต่ซีล็อกอะค่ะประเทศอื่นๆ แต่ว่าของเดนมาร์กอะเขาจะเอาเล่มเก่าทุกเล่ม เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาพาสปอร์ตเล่มเก่าที่มีวีซ่าที่เราจะยื่นไปด้วยนะ สมมุติว่าเราเคยได้เชงเก้นแบบมาประมาณ3เล่มที่แล้วอะไรเงี้ย ก็ต้องเอา3เล่มนั้นอะไปหมด แล้วก็ยื่นกลับไปพร้อมกันหมด ตรงนี้แนะนำด้วยว่าเรายื่นพาสปอร์ตแต่ละคนยื่นกี่เล่มมาจดไว้ด้วยเนาะ ตอนได้คืนมาจะได้เช็คว่าได้ครบหรือเปล่า
ใช่ครับ เสร็จจากเรื่องเอกสารแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะถามว่าเราจะมารับพาสปอร์ตด้วยวิธีการมารับด้วยตัวเอง หรือว่าจะให้ส่งไปรษณีย์มาเนาะของเราเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าค่าส่งไปรษณีย์เนี่ยมันทั้งหมด1,000
ส่งไปใน
กว่าบาทนะรวมทั้งหมดแล้ว
เหมือนใช่ใช่ที่ฟังวันนั้น
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ไปเปิดดูเว็บมัน 400 กว่าบาท
ประมาณสิ
ถ้าใครทราบราคาที่แท้จริงก็ คอมเมนต์มาบอกพวกเราด้วยนะ
ใช่แต่ว่าวันนั้นอะพวกเราได้ยินว่าประมาณรวมทุกอย่างแล้วอะค่าส่งค่านู่นค่านี่ค่าบริการอะไรเงี้ยตกคนละ1,000
ใช่
กว่าบาทเลยก็เลยแบบ
ซึ่งมันแพงเกินไปเราก็เลยเลือกวิธีไปรับด้วยตัวเอง
ใช่เราก็ รับด้วยตัวเองใช่
ซึ่งวิธีการรับด้วยตัวเองเนี่ยเขาก็จะกำหนดวันเวลานะครับสำหรับวิธีการรับพาสปอร์ตคืนนะครับ
อืม อืม
สามารถรับคืนได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
อืม
ถ้าเราไปรับด้วยตัวเองนะครับ รับตั้งแต่บ่ายโมงถึง4 โมงนะครับถ้ามอบอำนาจให้คนอื่นไปรับนะครับรับตั้งแต่3
อืม อืม
โมงถึง4 โมงเย็นนะครับ
ค่ะ การที่จะมอบอำนาจไปรับเนี่ยก็จะต้องมีบัตรประชาชนนะคะของคนที่ถูกมอบอำนาจให้ไปรับนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างของซีเป็นแม่ไปรับให้เงี้ยก็จะต้องซีร็อกซ์บัตรประชาชนของแม่นะคะ ซึ่งแม่รับแทนให้พวกเรา4คน แม่ก็จะต้องซีร็อกซ์บัตรประชาชนของแม่4ใบ สำหรับ4คนเลยนะ แล้วก็จะมีใบมอบอำนาจนะคะสำหรับหนังสือมอบอำนาจนะคะ เราสามารถ search ตัวอย่างใน Google ได้เลยนะ พวกเราก็ search แล้วก็เอามาปรับนิดหน่อย เดี๋ยวเราแปะไว้ให้ก็ได้ตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวแปะไว้ให้ ก็หลักๆนะคะ ตัวใบมอบอำนาจอะมันก็จะต้องเขียนแบบวันที่ แล้วก็บอกว่าแบบเราชื่ออะไร passport number อะไรนะคะ มอบอำนาจให้ใครนะคะ แล้วก็เขียนเป็นชื่อนามสกุลเลขพาสปอร์ตหรือบัตรประชาชนนะคะ มอบอำนาจเพื่อให้เขาไปเอาพาสปอร์ตที่ขอวีซ่าจาก VFS ให้อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็จะมีแบบจุดที่ให้เซ็นอ่ะ ก็จะมีเป็นแบบชื่อเราให้เราที่มอบอำนาจอ่ะเซ็น แล้วก็ให้คนที่เรามอบอำนาจอะเซ็นด้วย หลังจากเจ้าหน้าที่เช็คเอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะบอกยอดค่าใช้จ่ายของ VFS fee นะคะ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าการขอวีซ่าเดนมาร์กอะค่ะ ค่าธรรมเนียมของสถานทูตเดนมาร์กอะเราจะจ่ายไปล่วงหน้าแล้วนะคะ ในเว็บตอนที่กรอกใบสมัครนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูได้ในคลิปเนาะ แต่ว่ามาที่ VFS แล้วอะหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเราจ่ายเงินไปครบหมดแล้วไม่ต้องเตรียมเงินมาแล้วนะ แต่จริงๆอะมันจะยังมีค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายที่ VFS อีกก็คือค่าธรรมเนียมของ VFS เองนะคะ ตกคนละประมาณ 520 บาทนะคะ ตรงนี้เขาจะบอกว่าเขารับแต่เงินสดเนาะ ก็เลยจะแนะนำให้เพื่อนๆกดเงินมาก่อนเลยนะ 520 บาทต่อคนนะคะ หรือถ้าในอนาคตราคาอาจจะเปลี่ยนลองเช็คในเว็บหรือโทรไปถาม call center ก่อนเนาะ ก็เตรียมเงินมาให้พร้อมก่อนเลยค่ะสำหรับการ track สถานะของผลการขอวีซ่าของเรานะคะ เขามี 2 ทางเลือกให้ทำก็คือแบบสมัคร SMS กับเขาก็ได้ หรือว่าเป็นแบบให้ไป track ผ่านหน้าเว็บไซต์ก็ได้นะคะ ตรงนี้เขาจะถามตอนที่จ่ายเงินนะว่าเราจะเอา SMS ด้วยไหมนะคะ ถ้าสมมติเราเอา SMS เขาจะส่ง SMS มาบอกว่าเออได้วีซ่าแล้วอะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าเป็นแบบนั้นน่าจะเสียคนละ 80 บาท
80 บาท
ใช่ ซึ่งพวกเราอะรู้สึกว่า 6 คน 80 บาท อ๋อ แพงเหมือนกันเนาะ <laughs> แล้วเราอ่ะไม่รีบ
ใช่
เพราะว่ารอบเนี้ยเราคือเหมือนขอวีซ่าไปล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
มีเวลาก็เลยแบบงั้นไม่เอาก็ได้ค่ะ
อีกวิธีนะครับก็คือเช็คสถานะจากเว็บไซต์นะครับ
ใช่
ซึ่งตัวเว็บไซต์เนี่ยเข้าไปดูแล้วมันก็จะงงๆนิดนึง
เริ่มไม่เจอ เหมือนไม่เจอแบบ ไม่เจอเลขของเราอ่ะ
ใช่ ก็คือตั้งแต่ที่ทำวีซ่าที่นี่แล้วก็เช็คสถานะดูก็คือ
ไม่เคยได้
ไม่เคยได้ผลอะไรเลยนะครับ
เหมือน error ค่ะ ตอนที่พวกเราเช็คกันเราไม่ได้ ก็เลยโทรไปถาม call center เหมือนกันนะ เขาก็บอกว่า อ๋อ เว็บมันแบบใช้งานไม่ได้ เว็บล่มอะไรอย่างงี้อยู่อะแล้วเราก็ใช้ test มาทุกวันเลย เพราะเราไม่อยากเสียเงินอะเนาะ
ใช่
test ทุกวันก็แบบไม่ได้เลย อันนี้ต้องบอกก่อนนะวิธีการ track อะค่ะ ตอนที่เราทำเรื่องเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วอะเราจะได้เป็นแบบไอ้หน้าพาสปอร์ตที่เราซีร็อกซ์มาของทุกคนนะคะ มาพร้อมกับใบเสร็จ เป็นใบเสร็จที่ไล่มาเลยว่าเลขใบสมัครของแต่ละคนเลขอะไรอะ่ะ เขาก็จะให้ใส่นามสกุล กับเลขอันนั้นนะคะ เดี๋ยวแปะให้ดูเป็นตัวอย่างก็ได้ ซึ่งถ้าสมมติว่าเว็บมันใช้ได้อะมันน่าจะง่ายเลยเนาะ ก็คือแค่ใส่เลข
ใช่
applicant อะเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่านะ แล้วก็นามสกุลแล้วก็ enter ได้เลย ซึ่งตอนที่พวกเราทำกันอะถ้าเกิดว่าใส่เลขผิดมันจะบอกว่าไม่มีเลขนี้ แต่พอใส่เลขถูกแล้วมันก็แบบอยู่หน้าเดิม
มันก็ไม่มีผลอะไรเลย
ใช่ พอหลังจากโทรไปถามเขาเพราะเขาบอกว่าเว็บใช้ไม่ได้ วิธีการอีกอย่างก็คือโทรไปถามเอานะคะ โทรไปก็บอกเขาว่าเรานามสกุลอะไร แล้วก็เลขใบสมัครเลขอะไร เขาก็จะเช็คให้ว่าสถานะตอนนี้เป็นยังไงนะคะ หรืออีกทางก็คือถ้าเราเยอะๆหลายคน 6 คนไงขี้เกียจไล่พูดก็สามารถเมลไปถามเขาก็ได้นะคะ มี 2 ทางเลือกเนาะ
ใช่ครับ
ทีนี้การโทรไปถามอะประสบการณ์ของพวกเราก็คือโทรไปถามมันก็รู้แค่ว่าตอนเนี้ยส่งไปสถานทูตหรือยัง หรือยังอยู่ที่ VFS หรือกลับมาแล้วนะคะ มันจะมีแค่นี้แต่ว่าถ้ามันไปอยู่ที่สถานทูตแล้วสถานะที่สถานทูตเป็นยังไงอ่ะเขาไม่รู้ มีอีกวิธีหนึ่งที่เขาแนะนำกันมานะคะ ก็คือให้โทรไปที่สถานทูตเดนมาร์กเลยนะ ซึ่งโทรไปที่สถานทูตเดนมาร์กนะคะ สามารถโทรไปได้แค่วันจันทร์และวันพุธนะคะ ภายในช่วงเวลาสั้นมากๆเลยแบบประมาณชั่วโมงเดียวก็คือช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสองถ้าจะโทรให้โทรได้แค่ช่วงนี้นะคะย้ำอีกทีจันทร์กับพุธบ่ายโมงถึงบ่ายสอง
แค่นี้เท่านั้นนะ
แค่นี้เท่านั้น ได้เวลาแค่นี้เลยทุกคนต้องรีบเลยนะบ่ายโมงแบบกดติ้งโทรเลย
ครับ
ซึ่งเบอร์โทรเดี๋ยวแปะไว้ให้ 023431100 นะคะ อันนี้คือณปัจจุบันนะ ในอนาคตถ้ามีเปลี่ยนก็ Google ดูก็ได้สถานทูตเดนมาร์กนะคะ โทรไปอ่ะเขาคุยดีนะแบบคุยไม่ใช่ใจดีอยู่ก็โทรไปถามเขาก็บอกว่าบอกเลขมาเดี๋ยวเขาเช็คให้แต่ต้องบอกว่าเนี้ยเช็คได้เฉพาะของเราคนโทรเท่านั้นนะ
พูดจาดีนะ
ไม่สามารถเช็คให้ทั้งทีมได้นะคะ แต่โดยทั่วไปเขาบอกว่าส่วนมากสถานะมันก็เหมือนกันแหละ แต่ถ้าอยากเอาชัวร์ให้แต่ละคนโทรเอง ซึ่งวันที่จีโทรไปถึงจะไม่ได้ใจร้อนแต่เราก็ลนๆเหมือนกันว่าเอ๊ะมันแบบติดค้างอยู่ตรงไหนหรือเปล่าอะไรเงี้ย วันที่โทรไปเนาะเขาก็บอกว่าอันนี้เขาพิจารณาเรียบร้อยแล้วกำลังจะจัดส่งในเย็นวันนั้นอะไรเงี้ยนะคะ พอเขาบอกงานปุ๊บอะเย็นวันนั้นเราก็ได้อีเมลเลยนะว่าได้รับกลับมาแล้วสามารถมาเอาได้ ก็เลยจะบอกว่าถ้าไม่รีบร้อนอ่ะเราไม่ต้องเอา SMS ก็ได้เผื่อใครอยากจะประหยัดเงินในส่วนนี้นะคะ เพราะว่ามันก็จะส่งเมลมาแจ้งอยู่ดีถ้ามาที่ VFS แล้วเนาะ เพราะว่าถึงเราจะเอา SMS ไปอ่ะมันก็ไม่ได้ส่งบอกว่าแบบเอ้ยอยู่ที่สถานทูตแล้วพิจารณาเสร็จแล้วมันไม่ได้บอกอยู่ดีมันจะบอกทีเดียวก็คือตอนที่ได้เล่มกลับมาแล้ว
ใช่
ซึ่งเราก็ได้รับอีเมลอยู่ดีเหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่อาจจะเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยเช็คเมลแล้วอยากได้ SMS เด้งมาอะไรเงี้ย อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ แต่ว่าถ้ารีบๆแล้วเรากลัวลนอะไรเงี้ย ก็สมัคร SMS ก็ได้คนละ 80 บาทค่ะ
ครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าโดยทั่วไปนะคะ ขั้นต่ำจะใช้เวลาในการพิจารณาประมาณ 15 วันทำการนะคะ ก็คือไม่รวมวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดราชการนะคะ ซึ่งของพวกเราอ่ะยื่นไปตั้งแต่ 16 มีนานะคะ แล้วก็ได้ประมาณวันที่คืนวันที่ 3 เมษาอะไรเงี้ย คิดร รวมๆแล้วก็น่าจะประมาณ 15 วันทำการพอดี
15 วันพอดี
ใช่ใช่ก็ถือว่าแบบไม่ได้เร็วไม่ได้ช้ากลาง
ใช่ครับ เท่าที่ไปอ่านข้อมูลนะครับก็มีบางคนที่ได้ช้าก็มีเป็นหลักเดือนก็มีนะครับถ้าใครรีบนะครับก็ต้องเผื่อเวลาไว้ด้วยนะครับ
ๆ เดือน จริงๆ อันนี้แบบเท่าที่อ่านมาเวลาเขาพิจารณาสถานทูตเขาอาจจะเอาคนที่เร่งด่วนขึ้นมาก่อน อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะ
อืม
แต่ของพวกเราก็อยู่ใน
ครับ
range ที่แบบตามที่เขาบอกก็ดูแบบโอเค ไม่ได้แบบรอนาน เพราะว่าเราขอล่วงหน้าเหมือนกันเนาะคือเราขอเดือนมีนาใช่ไหมแต่เราจะเดินทางไป July อ่ะ
อืม
คือขอล่วงหน้าตั้งกี่เดือนอ่ะ
3-4 เดือน
ก็ไม่ได้ช้าเนาะก็โอเค
ใช่
แต่อย่างที่บอกนะคะ ถ้าใครแบบไม่แน่ใจใจร้อนหรือจำเป็นต้องเอาพาสปอร์ตไปใช้อะระหว่างที่รออะก็โทรไปที่สถานทูตได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
ตามวันที่บอกไปก่อนหน้านี้เนาะแล้วก็เข้าใจว่าเท่าที่อ่านมานะคะ ถ้าใครรีบใช้พาสปอร์ตอย่างเช่นจะเอาพาสปอร์ตไปยื่นวีซ่าขอประเทศอื่นต่อ หรือจะต้องเดินทางไปประเทศอื่นแล้วอะไรเงี้ย สามารถโทรไปหาสถานทูตเนี่ยแหละ แล้วขอให้เขาแบบโฮการพิจารณาไว้ก่อน แล้วขอพาสปอร์ตออกมาใช้ก่อนก็ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
อันนี้แนะนำให้โทรไปหาสถานทูตหรือว่า VFS ถามเขาได้ค่ะ
ครับ
มีอีกเรื่องหนึ่งที่เข้าใจผิดนะคะ ที่พนักงานเขาบอกเราก็คือ ตอนที่เรากรอกใบสมัครอะค่ะ มันจะมีถามว่าเคยได้วีซ่าเชงเก้นก่อนหน้ามาไหม แล้วก็วันที่ให้ finger scan ไปอะเป็นวันที่เท่าไหร่นะคะซีอะเข้าใจผิดว่าไอ้วันที่เนี่ยให้เป็นวันที่เราไปจิ้ม finger scan ก็คือวันที่เรานัดอะไปค้นหาแบบใบนัดรอบที่แล้วอะแล้วก็ใส่วันนัดไป แต่จริงๆแล้วไม่ใช่มันจะต้องใส่วันที่อยู่บนสติกเกอร์หน้าวีซ่าใช่ว่าเขาออกวีซ่าให้วันไหน
หน้าวีซ่า
ตอนที่ใส่ข้อมูลว่า finger scan ให้ไปวันไหนอะให้ดูจากวีซ่าสติกเกอร์อันนี้นะคะ
หลังจากเสร็จเรื่องเอกสารนะครับเราก็ต้องมาถ่ายรูป
อืม
แล้วก็สแกนลายนิ้วมือเพื่อยืนยันตัวตนนะครับ
อืม
ก็ในห้องนี้นะครับใช้เวลาประมาณ5นาทีนะครับ
อืม
ก็เจ้าหน้าที่ก็จะถามรายละเอียดว่าเราชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะครับ
process ตรงนี้เนี่ยเข้าไปทีละคนนะคะ เขาจะเรียกไล่ตามใบเสร็จที่เราได้มาค่ะ เข้าไปทีละคนแล้วก็แบบพอเสร็จคนแรกเขาก็จะอ่ะไปเรียกคนนี้ต่อเข้าไปอะไรเงี้ย ซึ่งของเดนมาร์กอันนี้บอกเผื่อสาวๆนะ ก็คือไอ้หน้าสติกเกอร์วีซ่าที่มันแปะออกมาให้เราอะค่ะ มันจะใช้รูปอันนี้แหละที่เราไปถ่ายวันนั้นนะคะไม่ใช่รูปที่เรายื่นไปนะ
ใช่
ไอ้รูปที่เราถ่าย2นิ้วหรืออะไรตอนแรกที่ยื่นไปอะไม่ได้ใช้รูปนั้นนะ ใช้รูปที่ถ่ายวันนั้น เพราะฉะนั้นใครกลัวไม่สวยก็แต่งหน้าแต่งตัวไปด้วยวันนี้
ใช่ครับ
รูปถ่ายที่เรายื่นไปใช้กับใบสมัครนะคะ ที่เราจะต้องยื่น2ใบนะ อันนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าจะต้องเป็นรูปที่ไม่เกิน6เดือน และก็จะต้องเป็นรูปที่ไม่เคยยื่นขอวีซ่ากับประเทศไหนมาก่อนเลยนะคะ อันนี้ เป็นเรื่องที่เราเพิ่งรู้เหมือนกัน strict นิดนึงนะ คือไม่ใช่ว่าแบบเราเคยถ่ายรูปนี้มาแล้วแบบเพิ่งถ่ายมาเดือนที่แล้วเอง แต่ว่ายื่นขอวีซ่าสวิตเซอร์แลนด์ไปแล้วอะไรเงี้ย จะเอามายื่นขอวีซ่าเดนมาร์กไม่ได้แล้วนะคะต้องถ่ายรูปใหม่
ใช่ครับต้องใช้รูปใหม่
ใช่ อย่างที่บอกไปในคลิปใบสมัครนะคะ ว่าพวกเราอะขอแบบ multiple ไปนะคะ ซึ่งการขอแบบ multiple อะเราจะต้องเขียนใบเหมือนใบแปะหน้าด้วยนะ ก็เดี๋ยวเขาน่าจะให้เป็นใบ A4 มาใช่ไหมเธอจำได้ไหม
ใช่ครับ
เออเป็นใบ A4 มาแต่เขียนใบเดียว
เขียนใบเดียวนะครับแต่ว่าต้องให้ทุกคนเซ็นกำกับ
เซ็น ก็น่าจะเขียนแค่ว่าเราขอ multiple เพราะอะไรมีสาเหตุอะไร คร่าวๆแค่นั้นเลย ตรงเนี้ยไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวเขาบอกแหละว่าต้องเขียนยังไงนะคะ
ใช่
การขอวีซ่าแบบ multiple หรือว่า single อะราคามันเท่ากันนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากแบบลองขอเผื่อได้ยาวๆอะก็ขอ multiple ไปก่อนก็ได้ เพราะอย่างพวกเราขอไปไม่ได้ก็ไม่เสียใจเนาะ คือโอเคมันได้
ใช่
multiple มาแต่มันไม่ใช่แบบยาวๆอะก็ถือว่าได้ลองแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ
ใช่
ก็เลยแนะนำว่าถ้าใครแบบเผื่ออยากได้ยาวๆก็ขอ multiple ไปเลยก็ได้
หลังจากจบกระบวนการนี้แล้วนะครับก็สามารถกลับบ้านได้เลยนะครับ
อืม อืมอืม
ถ้าออกจากห้องนี้แล้วก็อย่าลืมสแตมป์บัตรจอดรถด้วยนะครับ
แล้วก็ตรงเนี้ยขอชื่นชมพนักงานที่ VFS Denmark หน่อยนะคะ เจ้าหน้าที่อ่ะน่ารักมากๆเลยนะ เพราะว่าเราก็มีจุดที่แบบเตรียมเอกสารมาขาดไปหรือว่าผิดไปนะคะ ตอนที่เรากรอกใบสมัครอะค่ะเนี้ยเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสมากนะ ถ้าเราเข้าใจผิดแล้วกรอกผิดมานิดหน่อยอะมันสามารถมาแก้ไขหน้างานได้นะคะ เขาก็จะให้ขีดแล้วก็แก้แล้วก็เซ็นกำกับไว้โดยที่เซ็นให้ตรงตามพาสปอร์ตอะค่ะ คือจะบอกว่าแบบไม่ต้องซีเรียสมากก็พยายามกรอกให้ดีที่สุดแหละ แต่ว่าถ้ามีผิดบ้างบางส่วนอะเขาก็จะช่วยบอกให้เราแก้ได้ว่าจะต้องแก้อะไรตรงไหนเนาะ พนักงานน่ะน่ารักมาก พ่อแม่เราก็แบบอาจจะงงๆเนาะ เอกสารอาจจะดูไม่ชัดอะไรเงี้ย พอเราบอกว่าเออเนี่ยเรามีผู้สูงวัยอยู่ในทริปด้วย คือเขาก็เลยช่วยจดเป็นแบบใส่ Post-it อะเขียนเลยว่าซีล็อกนะหน้านี้ใช่ใช่หน้านี้ขาดอันนี้ให้ไปซีล็อกหน้านี้หน้านี้นะอะไรเงี้ยต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่มากเจ้าหน้าที่น่ารักมากๆค่ะ
ขาดอะไรบ้าง ใช่ครับเรามาดูว่าผลวีซ่าของเราเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นไหมทุกคน <laughs> ได้วีซ่ามาแล้ว ก็คือเราขอวีซ่าผ่านเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ ตอนนี้นะคะที่เราได้มาก็คือเราขอไป 18 วันก็ได้มา 18 วันนะคะ แล้วก็ขอ multiple ไปด้วยก็ได้เป็น multiple นะ แต่ว่า multiple ที่เราได้อาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์นิดนึง เพราะว่าช่วง
ใช่
period ที่เขาให้เราอ่ะก็ให้แค่เดือนเดียว ก็อารมณ์แบบอาจจะมีประโยชน์ตรงที่ถ้าเราไปเที่ยวหลายประเทศแล้วออกเชงเก้นไปก็กลับเข้ามาใหม่ได้
อืม
แต่ว่าไม่ได้ยาวๆเป็นปีอย่างที่แบบตอนแรกพยายามอยากได้เนอะเราอาจจะไม่ได้เที่ยวบ่อยขนาดนั้นบวกกับเดนมาร์กอาจจะโหดนิดนึงด้วย
ใช่
ก็เลยได้มาเป็นแบบน่าจะเที่ยวได้แค่ทริปนี้
เป๊ะๆตาม
ใช่ ขอไป 18 วันก็ได้ 18 วันประมาณนั้นนะคะ
ใช่ครับก็ไม่เป็นไรแค่นี้ก็ดีใจแย่ละ
ใช่ใช่เพราะว่าพอได้ยินว่าแบบโหดมากเราก็แบบ
เขาจะโหดมากเออ
อ้าวแล้วเราจะยากไหมอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งผู้ร่วมทริปของเราคนนึงไม่เคยไปยุโรปเลย
ใช่
ก็ยังได้วีซ่ามาด้วยเหมือนกัน ไม่ติดปัญหาอะไรค่ะ
ครับ
ซึ่งวิธีการอ่านหน้าวีซ่าว่าเราได้วีซ่าเป็นเวลาเท่าไหร่อยู่ได้นานแค่ไหนนะคะ ตรงนี้งงนิดนึงเพราะบ้าน SEA ก็งงกันเหมือนกันก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ พอได้มาแล้วว่าสติกเกอร์เดี๋ยวแปะตัวอย่างให้ดูแล้วกันเนาะสติกเกอร์มันจะมีเลขสติกเกอร์วีซ่าอยู่ข้างบนนะคะ อย่างเช่นนี้ก็จะเป็นแบบ DNK แล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะคะ ตรงนี้พอเลื่อนลงมาเขาก็จะเขียนว่า valid for อะไรนะคะ ซึ่งถ้าเราขอของเชงเก้นเราได้ของเชงเก้นทั้งหมดอ่ะมันก็จะเขียนว่า valid for Schengen state นะคะ เท่าที่ไปอ่านมาของบางคนเขาอาจจะเป็นแค่ประเทศอะสมมติขออิตาลีแล้วได้แค่อิตาลีมาจะเขียนแค่อิตาลีก็คือเข้าประเทศอื่นไม่ได้นะ
อืม
แต่ถ้าเขียนว่า Schengen State ก็คือเข้าได้ทุกประเทศที่อยู่ในเชงเก้นนะคะ จุดที่งงนะคะ มันจะมีเขียนตรงแบบ from กับ until อะค่ะ ก็คือเป็นวันที่อย่างของ SEA จะได้ 28 เดือน 7 ปี 23 ไปจนถึง 29 เดือน 8 ปี 23 ก็คือได้ประมาณ 1 เดือน
อื
ไอ้ period ตรงเนี้ยหมายถึงว่าเราสามารถเข้าไปเที่ยวในช่วงนี้ได้ แต่ว่าจะเข้าไปอยู่ได้กี่วันนะคะ ต้องดูตรงที่เขียนว่า duration of stay นะคะ อย่างของซีตรงเนี้ย duration of stay คือ 18 แล้วเขาให้ช่วงเวลา period มา 1 เดือน หมายความว่าเราสามารถอยู่ได้ 18 วันเท่านั้นนะ ห้ามเกิน 18 วัน แต่ 18 วันนี้เขาก็ flexible ให้ได้ภายในเดือนที่เขากำหนดนะคะ อย่างของซีที่บอกว่าเขาเขียน from 28 เดือน 7 ก็คือเราเข้าตั้งแต่ 28 เดือน 7 เลยก็ได้ แล้วเข้าไปแล้วอยู่ได้ไม่เกิน 18 วัน นับตั้งแต่ 28 เดือน 7 นะ คือถึงของซีจะเขียน 28 เดือน 7 ถึง 29 เดือน 8 แต่อันนี้มันคือ 1 เดือนมันเกิน 18 วันนะ
ใช่ครับอยู่18วันก็ต้องออกมาก่อน
ซึ่งอย่างสมมุติว่าเราเข้าไป 28 เดือน 7 ใช่ไหม ก็ต้องบวกไป 18 วัน แล้วก็ต้องออกมาก่อนหน้าที่จะเป็นแบบ 18 วันเนาะ คือนับเป็นวันนะ สมมุติเราบินตอนเที่ยงคืนครึ่งนะคะ มันก็นับอันนี้เป็น 1 วันแล้วนะ ถึงมันจะแบบเลยมาแค่ครึ่งชั่วโมงอะ่ะ มันก็นับเป็น 1 วันแล้วนะหมายถึงขากลับนะ เพราะฉะนั้นเราต้องระวังให้ดีอย่าออกเกินจำนวนวันตรงนี้นะคะ และจำนวนวันอันเนี้ยถึงจะเป็น multiple แต่เป็นแบบ 18 วันเป็นให้ตาม period ที่เราขออ่ะ อันเนี้ยคือ 18 วันในที่นี้หมายความว่าถ้าเราเข้าออกเชงเก้นอะ นับรวมทั้งหมด 18 วันนะ ไม่ใช่ว่าแบบเข้าไป 18 วันรอบนี้ ออกแล้วสตาร์ทใหม่ 18 วันได้อย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้
ใช่ ต้องเป็นแบบ 18 วันคือทั้งหมดเข้าออกกี่ครั้งก็แล้วแต่แหละทั้งหมดรวมกันต้องเป็น 18 วัน
18 วัน
ใช่ แต่มันจะมีอีกแบบหนึ่งคือถ้าได้แบบเป็นปีแล้วเขียนว่า multiple 90 วันอย่างนั้นอะอันนั้นมันเข้าใจว่าอาจจะเข้าออกได้หลายครั้งแบบหลายรอบ อันเนี้ยไม่แน่ใจเพราะซีไม่เคยได้ <laughs> แต่เท่าที่อ่านมาเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าได้ 90 วันอย่างนั้นใช่ไหม ถ้าเราอยู่ครบ 90 วันอะเหมือนจะต้องรออีก 90 วันถึงจะเข้าไปอีกได้นะ
อืม
อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าได้ยินมาประมาณนี้
ครับ
แต่แค่อยากจะบอกว่าถ้าเพื่อนๆได้แบบ C ก็คือไม่ว่าจะเป็น multiple หรือ single นะคะ ความหมายจุดที่เราต้องดูให้แน่ชัดก็คือตรง from to ว่าเราเข้าไปเที่ยวได้ period นี้ แล้วก็ duration of stay คือ period เนี้ยอยู่ได้ไม่เกินกี่วัน ถ้าเพื่อนๆขอไปแบบเรา 18 วันก็คืออยู่ได้แค่ 18 วันในช่วง period นี้ ประมาณนั้น แล้วก็แนะนำอีกอย่างนะคะ คือพอได้วีซ่ามาแล้วอะแนะนำให้เพื่อนๆเช็คชื่อนามสกุลในตัวสติกเกอร์วีซ่ารวมถึงเลขพาสปอร์ตด้วยนะ เพราะว่าได้ยินมาเยอะมากช่วงนี้ว่าแบบหลายคนได้วีซ่ามาแล้วอะแต่ว่าชื่ออาจจะผิดหรือว่าเลขพาสปอร์ตผิดไปนิดนึงอะตอนที่เราไปเข้าประเทศเขาเขาไม่ให้เข้าได้เลยนะ จริงๆไม่ใช่ตั้งแต่เข้าประเทศหรอกแค่ขึ้นเครื่องบินอะเขาก็ไม่ให้ขึ้นแล้ว ไปอ่านมามีคนเจอแบบเนี้ยต้องโทรไปหาสถานทูตให้แบบแก้ไข ซึ่งมันจะวุ่นวายมากแนะนำให้เช็คเลยได้มาแล้วเช็คก่อนเลยนะคะ ตรงนี้สำหรับวันที่ไปรับเอกสารนะคะ
ใช่
ก็step เดียวกันเลยเนาะคือจะไปจอดรถไปรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยที่เดียวที่เดิมเข้าไปที่ชั้น 8 VFS Office เหมือนกัน แล้วก็step เดิมเลยก็คือต้องผ่าน Security แล้วก็ไปตรงหน้าเคาน์เตอร์อะค่ะ
มันจะอยู่ใกล้ๆกับจุดที่เราไปถ่ายรูปแล้วก็สแกนลายนิ้วมือนะครับ
ใช่ ใช่ใช่คืออันเนี้ยซีไม่ได้ไปเองแต่ว่าแม่เล่าให้ฟังก็คือมันจะต้องไปตรงเคาน์เตอร์ที่เหมือนวันแรกที่เราไปยื่นเอกสารแหละเพื่อรับบัตรคิวก่อนนะคะ สมมุติเขาบอกมาว่ารับบัตรคิว DNK 5 หรืออะไรอย่างเงี้ยถึงเวลาเขาก็จะเรียกตามคิวนะ ไม่ใช่แบบไปถึงแล้วเข้าไปรับได้เลยนะคะ
อืม
ก็จะต้องไปนั่งรอก่อน แล้วเดี๋ยวตรงหน้าเคาน์เตอร์ที่บอกอะค่ะที่ไปรับวีซ่าเขาก็จะเรียกตามคิว แล้วก็ถึงคิวเราค่อยไปเอานะคะ แล้วเขาก็จะให้มาเป็นซองแบบเนี้ยซองประมาณเนี้ยแล้วก็ใส่พาสปอร์ตเรามาอยู่ในนั้น พาสปอร์ตนี้ก็คือจะต้องมีพาสปอร์ตเล่มปัจจุบันแล้วก็เล่มเก่าที่เรายื่นไปด้วยนะคะ แล้วเขาก็จะมีเป็นแบบใบอันเนี้ย แบบนี้มา อธิบายด้วยเนาะ คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแบบอยากรู้detail เนาะว่าความหมายของหน้าสติกเกอร์วีซ่าอย่างที่ตะกี้เล่าให้ฟังไปอะค่ะ มันเป็นยังไงสามารถอ่านเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยนะคะ เปิดขึ้นมาก็อย่างที่บอกเนาะอย่าลืมเช็คว่าพาสปอร์ตถูกพาสปอร์ตครบ แล้วก็สติกเกอร์วีซ่าข้อมูลทั้งหมดมันถูกหรือเปล่านะคะ
ใช่ครับ
ก็น่าจะประมาณนี้ การขอวีซ่าของเดนมาร์กก็ไม่ได้ยากเนาะถ้าเราเตรียมเอกสารครบใช่ไหม
ใช่ครับ
ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนที่กำลังจะไปยื่นเอกสารนะคะ ไม่ต้องกังวลเนาะแค่เตรียมไปให้ครบก็จะ ได้วีซ่าแน่นอน
ครับไม่ได้ยากเลยถ้าดูคลิปของพวกเรา
ใช่ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนที่ไปขอวีซ่าขอวีซ่าผ่านนะคะ
สำหรับใครที่มีทริคดีๆนะครับหรือว่ามีข้อที่ควรรู้ที่อยากจะบอกให้คนอื่นในช่องได้รับรู้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
หรือว่าใครมีข้อเสนอแนะแนะนำสิ่งที่เราพูดไปเนาะเผื่อเราพูดแล้วอาจจะแบบไม่ถูกหรือว่าอยากแก้ไขปัจจุบันมีอะไรอัปเดตแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกพวกเราไว้ได้เหมือนกัน
สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
แต่ว่าเพื่อนๆอย่าลืมรอติดตามคลิป Iceland นอร์เวย์ของพวกเรานะ ก็กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเตรียมเราไว้ก่อนเลย
SEAYA
แล้วเจอกันบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย